รถไฟตู้นอนปรับอากาศชั้น 2 ขององค์การรถไฟแห่งประเทศไทยในปี 2025 ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เหนือความคาดหมายสำหรับผู้โดยสารที่มองหาการเดินทางระยะไกลที่สะดวกสบายและคุ้มค่า ด้วยการปรับปรุงใหม่ล่าสุดทั้งในเรื่องของความสะอาดความสะดวกสบายและความปลอดภัยทำให้การเดินทางด้วยรถไฟไม่ได้เป็นเพียงแค่การเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งเท่านั้น แต่กลายเป็นประสบการณ์การพักผ่อนที่น่าประทับใจอย่างแท้จริง จากที่ได้ลองใช้บริการจริงเส้นทางจากกรุงเทพมหานครไปยังเชียงใหม่รถไฟขบวนนี้มาถึงสถานีตรงเวลาพนักงานสุภาพและให้ข้อมูลชัดเจน บรรยากาศในตู้โดยสารมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย การตกแต่งภายในเน้นโทนสีอบอุ่นให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เบาะที่นั่งกว้างและรองรับสรีระได้ดี เมื่อถึงเวลาพักผ่อนเจ้าหน้าที่จะเข้ามาปรับเบาะเป็นเตียงอย่างรวดเร็วและมืออาชีพ เตียงนอนนุ่มกำลังดีพร้อมผ้าห่มและหมอนสะอาดที่ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน ภายในตู้โดยสารมีม่านสำหรับแต่ละเตียง เพิ่มความเป็นส่วนตัวในระดับที่น่าพอใจ พร้อมปลั๊กไฟและช่อง USB สำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ซึ่งตอบโจทย์ผู้โดยสารยุคใหม่อย่างมาก แสงไฟในตู้มีความพอดีไม่แยงตาเกินไป และมีไฟอ่านหนังสือส่วนตัวหากต้องการทำกิจกรรมส่วนตัวก่อนนอน ระบบปรับอากาศมีความเสถียรเย็นกำลังดีไม่หนาวจนเกินไป และไม่มีเสียงรบกวนจากระบบภายใน ห้องน้ำภายในขบวนได้รับการดูแลเป็นอย่างดี มีความสะอาดตลอดเวลาและมีการแวะทำความสะอาดเป็นระยะ ทั้งแบบนั่งราบและแบบนั่งยองตอบโจทย์ทั้งผู้สูงอายุและผู้ที่มีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหว เพิ่มความสะดวกอีกระดับหนึ่ง การนั่งรถไฟตู้นอนชั้น 2 รุ่นใหม่นี้จึงเหมาะสำหรับผู้ที่อยากประหยัดค่าที่พักหนึ่งคืน นักเดินทางที่อยากสัมผัสบรรยากาศแบบคลาสสิกของการเดินทางด้วยรถไฟ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่ต้องการผ่อนคลายระหว่างทางมากว่าการนั่งเครื่องบินที่ต้องรีบเร่ง ขบวนนี้จึงกลายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกยอดนิยมของคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติที่อยากเห็นเมืองไทยในมุมมองที่แตกต่าง เมื่อเปรียบเทียบกับราคาที่ไม่สูงจนเกินไป ความสะดวกและความคุ้มค่าที่ได้รับนั้นถือว่าเกินราคา เป็นประสบการณ์ที่อยากแนะนำให้ใครหลายคนได้ลอง เพราะไม่ใช่แค่การเดินทางแต่มันคือการพักผ่อนและผจญภัยไปพร้อมกัน